สารแหน่
FC อัสระแน่ได้ดิ คุณแม่เป็น
FC
FC สารแน่ค่ะ
FC อันนี้ออนทัวร์
ค่ะ
อ๋อ
ลาบเหนียวเนาะลาบมีเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกพ่อไปเฮ็ดหยังพ่อ ต่อจาก EP 2บ่เบา
บ่มีเวลานี่เลย
พ่อมาได้ไสนี่
มาเห็นน้ำโขงเลยอดเล่นไปได้เลยไปเล่นน้ำโขงเข้ามา
สวัสดีท่านผู้ชมในยะฟ้านี้จากแล้วไหมเรา
สวัสดี
ห่วยไปเฮ็ดอีหยังมาวังหัน
ไปเล่นน้ำโขง
ไปเฮ็ดอีหยัง
ไปเล่นน้ำมันฮ้อน
<laughs> บ่กล้าบอกพ่อไปใส่เบ็ดมาขั้นเบ็ดวังหันละเพิ่นเฮ็ดเบ็ดเนาะ คนอีหยังคนเว้านำหาหยังหนีจะเป็นทาไง
คนที่เป็นลมอยู่
<laughs> อีพ่อเพิ่นนั่นไปใส่เบ็ดมาจ้าเดิมมื้อแรงให้เพิ่นไปยามว่าสิได้เบ็ดบ่นี่ใส่เบ็ดอยู่น้ำโขงค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศแกฮอดยามมื้อแลงเด้อค่ะน้องอ้อยก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง จ้าสวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่โครกมาต่อกัน EP 2นะคะเนาะท่านผู้ชมค่ะน้องอ้อยมีอิหยังให้เบิ่งค่ะ นี่ FC ทุกท่านคะจำรถได้ไหมคะรถใครเอ่ย นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งเราไปพบกับเจ้าของรถกันดีกว่าค่ะเด้อไปเบิ่งกันเด้อจ้า บรรยากาศเย็นๆแล้วโอ้โหบรรยากาศนี้ทำไมมีขาตั้งกล้อง สวัสดีค่ะลุงเด
สวัสดีค่รับสวัสดีครับ
น โอ้มาไกลเนาะ
มาถูกจังหวะน้องอ้อย
มา ค่ะ
เจอปลาแค่
ปลาแค่นั่นแหละ
พ่อใหญ่
กำลัง
เอายกปลาแค่ให้เลยตัวน้องอ้อยยกปลาแค่ให้อยากกินลาบเหนือกันวะ
จ้ะ
ที่นี่
นี่เดี๋ยวให้ลุงมือนี้
มาไปดูหน่อย
พ่อครัวมาเดี๋ยวให้ลุงเด่นจัดการมือนี้
ที่จริงผมเอาไก่มาแล้วนะแต่พ่อว่าอยากกินลาบเหนือเดี๋ยวจัดให้มาดูปลาแค่น้ำโขงน้องอ้อย
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ปลาแค่น้ำโขงนู่น
พ่อครัวเรามาทั้งที
นี่ครับ นี่ครับ ลาบเหนียวเนาะลาบมีเนาะ ปลาแค่น้ำโขงต้มหัวมันจะน้อยแน่ต้มลาบเนื้อมันเหลืองมากนะปลานี้
โอ้โห จ้ะ นะคะเนี่ยน้องอ้อยกำลังเคยเห็นครั้งแรกเลย
แล้วก็ เนื้อมันจะเหลืองมากน้อย
ค่ะ
รสชาติจะดีแล้วยิ่งเป็นปลาน้ำโขงนะครับมีมูลค่ามาก
โอ้โห
บ้านเรานี่น้ำกกนะ น้ำกกนี่เป็นสาขาของน้ำโขงแต่ที่นี่ปลาน้ำโขงของแท้เลยน้องอ้อยดู
ค่ะ ค่ะ
นี่
ทีแรกน้องอ้อยทักไปนึกว่าลุงเด่นจะไม่มานะเนี่ยนะ
ที่นี่
ก็เลยว่าจะหิ้วไปฝาก
อ๋อ
โทร
ลุงเรียนอ่ะมาที่นี่อ่ะ3
ค่ะ
ครั้งแล้ว
อ๋อ
นี่ครั้งที่3แล้วแต่ไม่รู้จักใครไง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาก็รู้พอดีเป็นญาติน้องอ้อยใช่ไหมพ่อใหญ่เป็นกะกันเองกันเองพ่อใหญ่เป็นกะดีดีกันเองเดี๋ยวจะทำลาบเหนือสู่พ่อใหญ่กิน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ จ้า ค่ะสีส่วนลุงเด่นมาดูพูนผู้สาวล่าลุงเด่นพูน
คุณ
<laughs> ไปลอยน้ำขามไปเลย
ถ้าไปทางนู้นสาวลาวใต้นี่สาวลาวเหนือ
อ๋อโอเค
สาวลาวเหนือสาวลาว
ค่ะ
แขวงบ่อแก้ว
อ่ะเดี๋ยวให้เชฟรุ่นพี่เฮาจัดการปลาแค่ค่ะ
ฝั่งนี้ แค่ปลาแค่น้ำโขงของแท้ครับ โอ้
โอ้โหวันนี้พ่อครัวเราลงมือเองเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อไม่ได้นะวันนี้เพราะว่า เขาอุตส่าห์เอาปลาแค่ให้ตั้งตัวหนึ่งเนี่ย
<laughs>
ลาบไม่อร่อยนี่เสียใจเลยนะนี่เราจะเตรียมเครื่องเอาไปมีหน่อยลาบมีเนาะ
อืม ค่ะอ๋อวันนี้ลุงเด่นเซียน
ลาบมี
ลาบมีปลาแค่
ลาบดิบนะแต่ว่าใส่มีเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเครื่องเราทอด
ครับ
แม่นปะจ้า
ทอดให้มัน เพิ่มปริมาณปลาแค่หน่อยปลาแค่สดๆเลยครับเนี่ย
อืม อืม ไทยอีสานบ้านเฮาสิได้กินสูตรเหนือค่ะ
เพราะไงว่าอยากกินเอาลาบเนื้อรสลาบเนื้อรส
อืม อืม
ลาบอีสานกินบ่อยแล้ว
อืม
กินอะไรได้ล่ะ
ใส่พริกลาบลุงเด่นเหรอจ้ะ
ใส่พริกลาบลุงเด่น
อืมลาบเหนือมาดูกันเด้อค่ะเด้อสูตรจะออกมาเป็นจังได
ลาบดิบแต่ว่า ลาบดิบแต่ว่าใช้เครื่องหมี่สุกหอมอร่อยแน่นอนสูตรเนี้ย
อ๋ออืมอ่ะรอชิมค่ะรอชิม
กินกับข้าวได้กินเป็นกับอย่างอื่นก็อร่อย
อืม
<laughs> สดมากเลยครับปลาแบบเหงือกแดงๆแบบเป็นๆเลยเนาะเนื้อยังนุ่มๆอยู่เลยน้องอ้อยเนี่ยปลานี่มันเหลืองแล้วน้องอ้อยเดี๋ยวปัดให้ดู
อืม ค่ะ
ดูนะ
เอา
ดูเนื้อเขานะดูสีของเนื้อนะ เห็นไหม
อ๋อมันเหมือนกับเนื้อปลาสวายบ่ลุงเด่น
เห็นไหมเห็นไหมเนื้อ วอแล้วปลาเนี่ยแพง
อืมเหลืองมาก
ปลานี่พ่อเลี้ยงยังไม่ได้นะส่วนมากเขาจะเป็นต้องอยู่ในน้ำโขงและน้ำเชี่ยวอยู่ตามซอกหิน
ค่ะ ค่ะ อืม
เนื้อเขาเลยจะมีความอร่อยเด้งเพราะว่า ปลาที่อยู่ว่ายทวนน้ำตลอดอะรสชาติจะดี
อ๋ออือหือ
อ่ะนี่จะแล่เอาเนื้อมาลาบให้น้องอ้อย
ค่ะ
ต้มหัวมันสักหน่อยแน่ เอาหัวมันต้ม
จ้ะ
แล้วก็เอา เนื้อมันเนี่ยลาบ เหมาะ
นะฝากศีลกันด้วยจ้า
จ้า ดูเนื้อมันเหลืองๆไงน้อยเนี่ยเนื้อมันเหลืองๆไงเลย
อืม
ลาบมานี่ ไม่ต้องพูดถึงเลย
เนื้อแน่นน่ะอ้าย
แขกเยอะ
นะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำไปเบิ้งต้มไก่ลุงเด่นกัน
จ้าเบิ่งเลย
หอมหอมหอมช่วยมาหอดพี่ คนนะค่ะ อืม ต้มโดนๆเปียๆ อืม เอาละเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปการหนองบัวแดงเห็นแม่ค้าเขาสับปลาขาวอ่ะเขาทำปลาขาวแป๊บเดียวตัวนึงอ่ะ
อืม
แป๊บเดียวเอง อาชีพ
อืม
ไอเรามาทำว้า
ว้าวว้าว
ถอยออกถอย
เดี๋ยวบ่ได้ซอยเด้องานนี่จับภาพอย่างเดียว
เห็นบ่ช็อตนี่เห็นบ่ ช็อตนี่เห็นอยู่แม่นบ่
กำลังสิบอกเดี๋ยว เดี๋ยวลักส่งคลิปไปอันนั้น
ขาดอะไรทุกอย่างน้องอ้อย
ไปขอเวลาหน่อย
ถ้าไม่ใช่ช่องน้องอ้อยไม่ทำให้เป็นอย่างนี้นะอันนี้ช่องน้องอ้อยก็เลยโชว์หน่อย
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ไปล้างมือก่อนน้องอ้อยไปล้างมือแป๊บนึง
เอาแล้ว
ถ้าไม่ช่องน้องอ้อยไม่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว FC มานำมาเบิ่งลุงเด่น
เอาไว้อยู่หัวคลิปเลยน้องอ้อยนะ
จ้า
ไม่มีแน่
เออจะไปให้ซอสเด็ดข้างนอกลุงเด่นก็ได้พุ่นนะทุ่มทุนทุ่มเทขนาด เนาะคั่วปลากับคั่วเอง
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ้าน้อง
เดี๋ยวให้น้องไอ้ทำเอาคืนใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องอ้อยมาลาบให้หน่อย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอ้อยมาลาบให้หน่อย
อืม อัน
หรือว่าคิดถึงสาวบ่อแก้วหรือเปล่าไม่รู้นั่งไม่ถอย
นี้ ใช่ <laughs> งาน <laughs> ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอยู่ใกล้ฝั่ง เอา
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเล่นเล่นอะไรไม่มี stand-in นะคะ
ไม่มี stand-in ของแท้เลยเนี่ย โอ้ย
เอ้ยเนาะ
มวนเนาะ
งอน <laughs> เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเบรกก่อนจ้ะเบรกก่อน ลุง
เอาขาข้างหนึ่งไว้ดันก่อนนะ
<laughs>
เสียวลงอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะสับหัวปลาละเดี๋ยวจะลาบปลาละ
อ่าจ้า
ดูมันมีหนวดอย่างนี้ด้วยเห็นไหมนะ
อืม
นี่
ใส่หม้อต้ม
ต้มด้วยไม่น้อง
เป็นยังไงบ้างลุงเด่นเมื่อกี้
ฮะ
ฮะ
ภาพ slow motion
<laughs>
ให้เฉพาะช่องน้องอ้อยนะเนี่ยได้ถ่ายอย่างเงี้ย
ขอบคุณหลายๆได้ช็อตเด็ดอีกแล้วน้องอ้อย
เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะ
จ้า <laughs>
นี่เนื้อดูอ้อยดูเนื้อมันดิ
ค่ะ
นี่ครับ
เป็นเป็นก้อน
น้ำทางเหนือนี่ต้องใส่ ไม่ค่ำกะนี่พ่อใหญ่กำลังไปเอาต้นนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ้ง
เพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้ดูรอยขูดเอาน้อยน้อยตามพ่อใหญ่ไปดู
ต้อง
รอยขูดเขาดิ
ถามลุงเด่นพอน้องอ้อยเนี่ยมาบ่รู้
สมมติป่าไปจัก 10ตัว
โอ้ยไปแล้วขี่กระปอมตัวง่ายนึงว่าหันจ้ะพี่น้องค่ะห้อยเพิ่นขูดนะเพิ่นอะค่ะห้อยเพิ่นขูด
เปลือกของเราก็เด้อนะขูดเอาแต่เนื้อมันนะ
เอาเนื้อแกนมันบ่จ้ะ
เอาเปียกมันนี่
เอาขูดค่าต้น อ๋อ
แต่มันคงเอา
โอ้ อันนี้ก็ห้อยเพิ่นขูดไปตีบ่จ้ะ
อืม เอาเงี้ย
นี่ค่ะเพิ่นเอิ้นต้นอิหยังกับตา
ต้นบักวีดบักวีด
ต้นหมักวีด
ภาษาเมี่ยงเกินอย่างบ่นี่
อืม อันนี้ตีดิ จ้ะ
มันใส่หลายก็ได้แล้วทำนี่พ่อละ
จ้ะ
ทำนี่พ่อเลย
อ่ะคุณเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะต้นหมักวีดว่าหันจ้ะ
ต้นบักวีด
ใส่ลาบปลา ใส่กระป่าดิบแกะลาบปลาดิบเนาะจ้ะเนาะ จ้ะไปให้ลุงเด่นฟักใส่จ้าอ๋อ อ๋อขูดจังสันใส่หลายบ่จ้ะ
ก็พอประมาณอ่ะ มันจะลาบเราจะอร่อยขึ้นนะ นี่ต้นอย่างก็คนอีสานเดิน
ต้นหมักวีดว่าสันจ้ะ หมักวีด
จริงๆเขาไม่ได้ตัดมันอย่างเงี้ยเขาขูด
อ๋อขูดเอาแต่เนื้อได้ติ
ที่ต้นเลย เนี่ยขูดไงมันจะออกมาอย่างเงี้ยหน่อยเห็นไหม
กำลังหูเลยใส่สิ
มันจะเป็นยาด้วยเนี่ย
สุดยอดเลยความรู้แน่นๆมากลุงเด่น
คือ ขูดแล้วเอาลาบไปกับเนื้อปลาเนี่ยนะครับเห็นไหม
แต่ว่ามีใส่อีหยังแทนก็จะใส่
ใ
บักซีดา
บฝรั่งยอดอ่อนนะ
อ๋อ ยอดอ่อนสิ
คือ คนแก่โบราณบอกว่ากินแล้วเวลาเรากินลาบปลาดิบเนี่ยท้องจะได้ไม่เสียไง มันออกฝาดฝาดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นยา ใส่น้อยนึง
เดี๋ยวฝากกดเดี๋ยวเอาไปทอดกระเทียมก่อนจ้ะ
จ้าจ้าจ้าเอาเลย
ขอครัวเฮาแล้วเอาเลยค่ะ
เอาเลย มาแล้วครับน้องอ้อย ลาบปลาแข้
โอเค
นะอันนี้ใช้น้ำต้มน้ำต้มหัวปลาแข้ครับนี่เห็นไหม
นี่ค่ะ
น้ำซุปปลาแข้ครับเราใส่เลย
ตักมาจากเตา คนๆเลย
น้ำมันร้อนๆนะพักให้มันเย็นแป๊บหนึ่งใส่ บังเอิญเรามีถุงเดียวในรถแบบยุ่ยี่มากเลย
อ๋อ <laughs>
นะ ก็ได้โชว์ฝีมือครับวันนี้พริกลาบครัวลุงเด่นใส่เข้าไปเลยน้อย
ค่ะ
ลาบเหนือครับอันนี้เป็นลาบเหนือไม่นอกเนื้อลาบคั่วมีครับ
หอมเครื่องเทศขนาด
เปิดปุ๊บนี่มันเอาไปเผ็ดหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้มีคนกินเผ็ดแบบใส่ไปงั้นนะ
ค่ะเอาสูตรลุงเด่นว่าเลยจ้ะ
เอาพริกลาบเนี่ยครับละลายกับน้ำต้มหัว ใส่เกลือแกงห้ามใส่น้ำปลา ใส่เกลือแกงไป
แต่น้ำต้มไม่ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วนะ
เอาใส่เอา
นิดนึง
งั้นเอาไปหน่อย
มันจางๆอยู่
ใส่เกลือแกงเข้าไป เติมผงนัวเลยก็ได้
นี่ค่ะพี่น้อง
ผงนัวสัก1 ช้อนชา
เซ่อๆตืดเด้
แถมนิดนึง เดี๋ยวมันจะว่าบะแซ่บ
<laughs>
แล้วก็ละลายลงไป
หอมหอม
นี่แหละกลิ่นของเครื่องเทศ
นี่วันดาลุงเรียนจะกินข้าวพร้อมกันจ้ะ
ความเป็น ความ นี่แล้วก็ดูเนื้อปลาแค่น้อยดู
คนนะคะ
สีสัน สีเหลืองอลามชามเลยเนาะสีเหลืองทองเลยเนาะ
ค่ะ เอาแบบ
สุดยอดครับ
ริมโค้งเลยเนาะปลา
มาริมน้ำโขงแล้วได้กินปลาน้ำโขงเนี่ยถือว่าโชคดีมากปกตินี่ มันไม่ได้กินง่ายๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เว่าน้ำลายกระแตกเลย
น้ำลายได้
<laughs> เว่าน้ำลายกระแตกไปน้ำ
นี่
วนไล่ลุงเด่นแล้วคุณนะ
ฝนก็มาข้างหลังกันเลยพี่น้องแต่ผมไม่กลัวฝน
หอมหอม ค่ะ บ่ได้สาบงสาบานยังไงเนาะ
บอ
<laughs>
มีแต่ต้นไม้ใหญ่แล้วมีไม่แห้งบอ
<laughs>
นะ
น่ะบรรยากาศค่ะลมค่ะลมแห้ง
นี่ คนให้มันเข้ากัน หอมพริกลาบเหนือ
หอมค่ะหอมหอมหมักแฟน คนไล่อีหลีแหละลุงเด่น บักแบกบักแบกละ
มาก็ไม่เป็นไร
ยอดนะ โอ้นี่หอมเจียว
อุ้ยฝนมาแล้วน้อย
นะ
ทยอยเก็บไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เก็บเข้าในฝนมา
<laughs> คนคนคน
ไม่อยากจะตกเตียงรอบสองนะไม่อยากตกเตียงรอบสอง ไปง่ายๆก่อนง่ายก่อน
เอาไปไปไป นะ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย หลายเมนูหลายเมนูคุณนะคะ
นี่ของพ่อบ่ไม่บ่ เอามาเลยพี่น้องมากินข้าวครับ
เขาค่ะแซ่บๆโอ้หลายเมนู
เรื่องลาบปลา
อันนี้
นี่ปลาหวาน
ปลาหวานปลาเสียมไหม
สงสัยลุงเด่นสิได้ห่อเมียน้ำ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินกันแล้วเนี่ยปลามันแซ่บแซ่บไหม
อืม นั่นนะคะ
ลาบปลาแข่
ครับ
ไก่ริมโขง
ฝีมือลุงเด่น
ครับ
ครับ
แซ่บป่ะพ่อเป็นจัง
ลาบปลาแข้
อืม
แต่ปกติดิบบ่ให้กินได้นี่มันแซ่บดีมันบ่ข้าวบ่
นั่นนะคะโอ้ยกินกันแซ่บๆค่ะ
ใส่พริกลาบลุงเด่น
หอม ว้าน้องกะหิวข้าวแล้วบัดนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้กินกับข้าวฮ้อนๆนะอ้อย
ใส่ได้หน้าแก้ม
จ้ะ
นั่นแก้วไผ่หนึ่ง
แก้วของพงเรียนอะไร
นั่นอันนี้ไม่นั่นของปออันนี้แหละเนี่ย
อืม
นั่นบ่นั่นของผม
อืม
นั่นบ่เนี่ยนี่มันเป็นนี่มาใหม่นะ
อืม
เดี๋ยวไปเทใหม่ก็ได้เอาใหม่เอา
นั่นค่ะ นะมื้อนี้ก็ขอบคุณลุงเด่นหลายๆเด้อจ้าเด้ออุตส่าห์มาเฮ็ดลาบแซ่บๆขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณน้องอ้อยเช่นกันครับขอบคุณพ่อใหญ่ด้วยครับพ่อใหญ่
ขอบคุณสถาน
มาดีมาดีมาดี
ได้
ที่คุณลุง
เมนูเด็ดๆมาให้เราได้กินกันน้องอ้อย
ค่ะ เดี๋ยวมื้อใดได้ไปยังไงสิโทรเอิ้นลุงเด่นเลยเกลี้ยงเลยหูมองแล้วบาดนี้
ไม่เกิน30 นาทีถึง
ค่ะ
ปา
น่ากินน้ำกันจ้ะ
มาจากเวียงเชียงรุ่ง
อ่า
มากิน
จ้ากินและค่ะกินแล้ว
เอาโชคเอาลาภวันที่หนึ่งสิฮอดนี่
กินจังไหม
ปลา
ปลาในบ่อนะมันแสบมันแสบกว่ากันหลาย
ปลาน้ำไหล
เขาว่าป่าบ่มีเวลาพักผ่อน
ปลาน้ำไหลมัน
ทำงานตลอดเวลาครับเนาะ
มาตลอดเวลา มันเพิ่งได้ปลาสวายตัวนึงอยู่หั่น
เอาอิ่มแล้วบ่แม่ เสียบหลาย
อร่อยมากน้องอ้อยวันนี้
ค่ะ
อร่อย
เบิดสิเบิดเขากล้องหนึงแล้ว
นี่ไม่ใช่หมดแล้ว
<laughs> เบิดแล้วเบิดแล้วแซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะบรรยากาศก็ดีดี
แซ่บ ครับ
นะฝนในเปลี่ยนมุมซื้อมาค่ะเดี๋ยวนะฝนจ้ะ แซ่บ
นี่เราเนี่ยนอนบ่ได้
กินกับพริกสดอีก ต้มหัวมันต้มหัวปลาคัง ที่จริงมาบรรยากาศอย่างนี้ไม่ต้องซื้อไก่มานะ
ค่ะ
ต้องกินปลา
เพื่ อบ่มีเมนูเนาะลุงเด่น
อันนี้เมนูแบบเมนูกันตาย
กันตายเพื่อบ่มีเมนูกันได้เฮ็ดไก่
แมน
แต่ก็แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บไก่ก็สิเบิดบกพอกมือ
วันนี้ต้มไก่ยังเหลือปกติแต่ว่าลาบปลานี่โรงเรียน
มาแซ่บอีหลีจากฝีมือลุงเด่น
จัดเอาจัดเอา
หลากหลายแซ่บ
FC ก็ถามหาลุงเด่นเปิดร้านมื้อใดว่าซั่นเป็นว่า
หอม
สวนครัวลุงเด่นบ่แม่นร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะ ตั้งชื่อซื่อ
แม่นครับเป็นเอาไว้ให้เพื่อนฝูงไปนั่งกินกันเฉย
ถ้าว่าลุงเด่นเปิดร้านนี่บ่มีสถานที่แล้วเต็ม ต้องจองคิวข้ามปี
ๆบอละ
จ้ะกินไปยาวๆแล้วจ้ะ
เวลาเปิดร้านอาหารก็เดี๋ยวจะไม่ได้ไปไหนอีกแล้ว
มือยังปั่นข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆอยู่ค่ะ
ของเขาคุณนะมาหาเอา
อร่อยมากน้อยมันเนาะ
จ้ะฮะกินกันไปยาวๆจ้า
แซ่บๆให้มาก
บุญเต็มที่
ถ้าเป็นอะไรนะ ไอ อุบลนี่สาวลาวใต้ใช่ไหมนี่อาจจะเป็นสาวลาวเหนือ
สาวลาวเหนือเป็นยังไงสาวลาวเหนือ
รู้แล้ว
ค่ะตะเวนกำลัง
นี่สาวบอกแก้ว
งามสาวๆเห็นเหือบบ่
สิลง นะคะ
เนี่ยทางนี้สาวกินเนื้อป่ะ เอ้าเคยเบิ่งบ่ครับ
เบิ้ง
ไม่ มันรู้จัก
ค่ะ
แสดงว่าติดตามช่องโรงเรียนอยู่เนี่ย
เบิ่งอยู่ตาเบิ่ง
เมื่อกี้ตอนโรงเรียนตกโต๊ะพ่อไม่ดึงผมไว้เลย
นะ <laughs> ข้าตกใจอยากเห็นนะลุงเด่นไม่เคยแสดงแบบนี้ไง
มันนึกว่าไม่รู้จักผมนะรู้จักอยู่นะเคยได้ตามอยู่ครับเนาะ
อยากเห็นภาพหนุ่ม ค่ะ
ที่ตามอยู่
ได้ตามอยู่ สาวกินเนื้อกว่างามแล้ว
ไปตอนไปเห็นเหือบนะเห็นไหม
อ๋อก่อนถึงนครหลวงเวียงจันทร์นะครับนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันสารแหน่เป็นไหนคือมิดแต่เดี๋ยวนี้
เอา FC อัศระแน่ได้ดิ
สารแหน่
คุณแม่เป็น
FC
FC สารแน่ค่ะ
FC อันแน่ออนทัวร์
ค่ะ
อ๋อ
แล้วว่าถือก็ได้
แม่ แม่เรียกไม่ถูกเลย
ตอนนี้อันแน่ออนทัวร์เป็นอะไรนะเป็นพี่น้องไอ
อืม
อะไรอะอะไรแดงๆกันนะน้อง
อ๋อ
อันนี้ออนทัวร์อยู่แม่ฮ่องสอน ออกจากแม่ฮ่องสอนไม่ได้ก็
มันแฟน
ค่ะ
ย่านโควิดไปทายตะน้ำข้วยเออจังซั่นแล้วจังบ่มีโควิดว่าซั่น
<laughs> ยังควายชีวิตบอก
ไปทายน้ำทงหน้า
สนุกสนานกันไปค่ะโอ้ยท่าน
ว่าซั่นก็
จังหวัดเปิดนี่บ่อยู่แล้วลุงเด่นน่ะบ่อยู่
ลงหวยลงหองลงปลา
แซบแซบคือเบิ่งในคลิปบอพอ
แล้ว
ครับ
เห็นในคลิปว่าเห็นเรากินเป็นยังไงยังไงเนาะคนติดตามอยู่ไหม
ค่ะ แต่ของแท้เกลี้ยงกึบ
วันนี้ไม่ได้กินฝีมือโรงเรียนอีหลี
ได้กินฮอดมาฮอดบันท่าขันทองเลย
ครับ ผมมา3 ครั้งแล้วนะ
น้ำหา FC
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้จักใครไง
ตัวเนาะ
บ่มี
ค่ะ
ขับรถ
หม่องลง
เมื่อดูเนี่ย
จักแม่นมาหมอมีมองลง
ค่ะ
เออ
ขับวนไปวนมามากลับ
บัด นี้มีหม่องลงแล้ว
<laughs> มาที่นี่ฮู้แล้ววันนี้
มีมองลงแล้ว
มาเลยเด้อมาเลย
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวน้ำโขงพุ่น ท่าโขงมันโอ้งาม
ไปเบิ่งสาวบอกแก้วเนาะ
ไปไหวไปตะนายไปเลยติ กล่องสองทางไก่ลุงเด่นกับมีเด้ของแมนพอเออ
เอามาเรียบร้อยแล้ว บันทึกวิดีโอได้พ่อหมดแล้ว
ว่าแมนเด้ว่าแมนจักหน่อยเนี่ยเห็น ลุงเด่นอย่างผู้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 น้ำขางโค้งนะว่าแมนอย่างเด้ซองสาวซองสาว
เบิ่งตาอีน้อง
สาวรับได้เนาะ
อืม
เนี่ยล่ะ
นะ
ตาหนุ่ยใหญ่มันสิหันปันตาห่าน
<laughs> ผู้จักว่าตาอีน้องน้อยใหญ่ๆไผไผลุงเด่น
ฮะ
ไผ
ผู้จัดการส่วนตัว
บ่อ้อย
พี่แล้วถ้ามันได้ให้มานะ คือมันไม่ต้องพูดอะไร
อืม
ฝ้ายมันไม่ต้องพูดอะไรแค่มันทำ อย่างเงี้ย
อืมแน่แน่
เราพูดอะไรอยู่เราต้องเงียบหมด
อ๋อ FC ผู้จัดการ
เรียกตาใส่
ขึ้นแล้วเนี่ย
ของจริง
ตาบอกใหญ่หนึ่ง
ตามันหนุ่ยใหญ่
คนมีอำนาจเลย
ถ้ามาตาง่วง
เดี๋ยวตัดคลิปนี้ไปน้องฝ่ายดูเดี๋ยว
ถ้ามาตาง่วงไปแล้ว
อ่ะ ค่ะจังใดก็ขอบ
มาปลาจะข้าวเดียวนี่
ค่ะขอบคุณลุงเด่นหลายๆเนาะจังใดก็ได้มาแจมกันอีกเรื่อยๆอยู่นะคะน้องดินเนาะ
วงแตกเลย จ้า จ้ามีโอกาสจะมาเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะมื้อนี้ก็
บรรยากาศดี
มาโลดก็เป็นพี่เป็นน้องก็ทำหลานเขยล่ะไอ้หมอนนั่นเป็นลูกผู้น้อง
ครับ
อืม
แม่เล่านั่นเป็นนามสกุลพ่อใหญ่หา
ครับ
แม่ย่ายไอ้หมอนนั่นน่ะ เห็นกันมาแต่น้อย
หมายถึงพ่อของฝ้าย
เออ
ค่ะ
พ่อของน้องฝ้ายเนี่ยก็เป็นญาติกับแม่น้องอ้อยนี่แหละเป็นพี่
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย
น้องกัน
ค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เมียซื้อไฟ
ครับ
เออแฟนเล่า
นั่น
อืม
มันลูกสาวข่อยก็ซื้อไฟอีก
อ
อ๋อ
จังสั่นแหืล้วมาส้นกันจังซั่น
ม <laughs>
ลูกสาวพ่อมีครอบครัวหรือยัง
บ่
อ๋อ เดี๋ยวจ้างเป็นนางเอก
ไปเออ
จ้างเป็นนางเอก
เออ
จ้างเป็นนางเอกช่องโรงเรียน
ผู้สาวผู้สาวท่าขันทอง
แน่นอนแล้ว
พุ่นอยู่เชียงใหม่คนเดียวนี่
เอา
อืมสาวเชียงใหม่แล้ว
นึกว่าอยู่แถวนี้นะ จ้างมาเป็นนางเอก
อืม
เปิดร้านอาหาร
แล้วท่านอาหารอีกเดี๋ยวผมไปรีวิวได้
เออได้ไปได้ไปได้ไป
ระวังเด้อเดี๋ยวโรงเรียนจะไปรีวิวให้
เดินสายเนาะลุงเด่นเดินสายอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณลุงเด่นหลายๆเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็แลบมีแซ่บๆโอกาสดีค่ะมื้อนี้
จ้าจ้าขอบคุณ FC น้องออยเหมือนกันนะครับ เขาเรียกอะไรนะลุยเหรอ
อืมลุย
อะไรลุย
คมหลุย
อ๋อลุย ไอเตียงนั่นนะ
คือเสือมันเลยไปอย่างนี้ไงแล้วเอามือนี้ปุ๊บแต่นี่มันจะเป็นไม้ไงแต่ว่าเสือมันเลยจากโต๊ะมาจึ๊บ
ลุย ได้ ไปดูภาพ slow motion ได้เลยค่ะเด้อ
แต่เรา บ่ลงเฮียนดอกมือเราถึงดินอยู่แนมอยู่
<laughs> บ่มี
ว่ามันเราเฮ็ดเล่นเนาะลุยลุยลงเนาะ
บ่มีผู้ใดมีแต่ บ่มีผู้ใดขวาลุงเด่นมาเลย
ว่าเราเฮ็ดเล่น
<laughs> นี่
น้องไอ้ก็ยังถ่ายอยู่ ไม่ถ้าให้จับมือก็ดึงขึ้นมาอยู่นะ
ไม่ ไม่ห่วงกล้องมากกว่าห่วงลุงเด่น
อ๋อ
นะเอาภาพก่อนเอาภาพก่อนอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเด้อลาไปก่อนนะจ้าอ่ะจะค่ำจะค่ำ
แซ่บพี่น้องแซ่บ อ่า
ว่าเราเฮ็ดเล่นเนาะสิลุยลุยลงเนาะมือเราก็ค้ำดิน
จะค่ำ
แม่กับเบิ้งอยู่แม่นบอเมื่อกี้
แม่บังมีแตะคนให้กำลังใจ
โอ้ย
ก็ให้กำลังใจลุงเด่นตกอ่ะไปละค่ะจะได้การฝากติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกด้วยค่ะเด้อไปละจ้า
ถึง ถึงบนแต่ยังเทียว่า เราบ่ได้เราก็ถอยนะ
นี่นะ ล้างบ่ ล้างบ่
อ๋อนั่นนะเพื่อนหลักดังค่ะ จังมา
แม่
ไหลเสมอได้ลุงเด่นมืออื่นกับมาตัว